สำหรับการวางแผนเกษียณสิ่งที่น่าเศร้าก็คือแนวทางที่คนส่วนใหญ่เลือกลงทุนมักได้ผลตอบแทนติดลบหลังจากนำเงินเฟ้อมาคำนวณเนื่องจากมูลค่าของเงินลงทุนทั้งหมดมีเพียง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ลงทุนในตราสารทุนโดยหากต้องการให้เงินในระบบบำนาญบ้านเราเพียงพอต่อการใช้ชีวิตหลังเกษียณคุณธีระผู้ตระกูลนายกสมาคมนักวางแผนการเงินไทยบอกว่าต้องปรับจาก สิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแต่ด้วยความเข้าใจเรื่องการลงทุนที่ยังไม่มากนักของคนไทยทำให้แม้การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะเป็นเรื่องจำเป็นแต่ก็อาจเป็นไปได้ยากดังนั้นกลต.จึงตั้ง Target Date Fund ขึ้นซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญของการออมสำหรับเกษียณโดย TDF จะนำเงินออมสำหรับการเกษียณของคุณไปลงทุนในกลุ่มตราสารทุนและพันธบัตรที่มีความหลากหลายโดยความหลากหลายขึ้นอยู่กับกำหนดการเกษียณของคุณเมื่อคุณอายุยังน้อยและมีเวลาอีกนานก่อนที่คุณจะเกษียณกองทุน TDF จะนำเงินของคุณไปลงทุนในหุ้นเพื่อการเติบโต และเมื่อคุณใกล้กับการเกษียณกองทุน TDF จะเลือกที่จะลงทุนในพันธบัตรมากขึ้นเพื่อความปลอดภัย ถึงแม้ว่าผู้สนับสนุนกองทุน TDF จะมองว่าทำให้นักลงทุนมีความสะดวกโดยนำเงินไปลงทุนในกองทุนที่ดำเนินการโดยอัตโนมัติกลุ่มผู้คัดค้านกองทุน TDF มักจะพูดว่าไม่มีทางเลือกไหนที่เหมาะสมได้สำหรับทุกคนดังนั้น Smart Columns by Money and Wealth จึงขอนำหลักการคำนึงถึงการเลือกกองทุน Target Date Funds มาให้พิจารณาดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง กลยุทธ์การลงทุน ผู้ลงทุนควรศึกษานโยบายทางการเงินของกองทุนว่าเป็นการลงทุนเชิงรุกหรือรับหรือผสมผสานการลงทุนทั้งสองแบบและต้องมั่นใจว่าถ้าเป็นกองทุนเชิงรุกต้องมีผลประกอบการในระยะยาวที่สูงกว่ามาตรฐานของกองทุนลักษณะเดียวกัน ข้อสอง เรื่องของค่าธรรมเนียมหากคุณต้องจ่ายค่าธรรมเนียมแพงขึ้นกองทุนก็ควรต้องมีผลตอบแทนสูงขึ้นในสัดส่วนเดียวกันหรือมากกว่าเพื่อไม่ให้เสียเปรียบและคุณธีระแนะนำให้เลือกกองทุน TDF ที่มีค่าธรรมเนียมต่ำค่ะ ข้อที่สาม ขนาดของกองทุนหากขนาดสินทรัพย์มีขนาดเล็กเกินไปก็มีความเป็นไปได้ที่กองทุนของคุณอาจจะถูกบังคับให้ปิดหรือเข้าร่วมกับกองทุนอื่น ข้อที่สี่ เส้นทางการลงทุนหากต้องการรู้ว่าควรลงทุนในหุ้นเท่าไหร่ให้นำอายุของคุณมาลบจากหนึ่งร้อยเช่นหากอายุ สี่สิบ ปีควรมีตราสารทุนในพอร์ตการลงทุนได้ร้อยละ หกสิบ ซึ่งต้องนำพอร์ตทั้งหมดมาคิดสัดส่วนของการลงทุนใน TDF ด้วยนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะการกระจายความเสี่ยงอย่างกว้างการกระจายพอร์ตการลงทุนจะลดความเสี่ยงได้ค่ะมาเริ่มต้นการวางแผนเพื่อการเกษียณตั้งแต่วันนี้กันเถอะค่ะเพื่อให้เราได้ตามเป้าหมายที่วางไว้และอย่าลืมศึกษากองทุน TDF เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ